แบดมินตันระดับ World Tour Super ห้าร้อย รายการ Toyota Thailand Open สองพันยี่สิบห้า ชิง ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สิบหกล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ ล่าสุดเป็นการแข่งขันในรอบแรก เริ่มกันที่ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิวิทิตสารตัวเต็งของรายการ ไล่ตบชนะเล่ยแลนซีจากจีน สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ พร้อมผ่านเข้ารอบสองไปพบกับอึ้งกะลองอังกุสจากฮ่องกง ที่เอาชนะกัน กันตพลหวังเจริญ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ประเภทหญิงเดี่ยว มิวพรปวีช่อชูวงศ์มือวางอันดับหนึ่งของรายการ ชนะโลซินยานแฮปปี้จากฮ่องกง สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อแปด และ ยี่สิบเอ็ดต่อแปด พิงค์พิชฌามลณ์โอภาสนิพัฒน์ชนะฮินะอาเกชิจากญี่ปุ่น สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้าเมศุภนิดาเกตทอง เจ้าของแชมป์เมื่อปีก่อน เฉือนชนะจิวลลินรัตน์ชัยวันไปแบบบุดหวิด สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า ครีม บุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ มืออันดับ ห้า ของรายการ เบียดเอาชนะลีเนคริสโตเฟอร์เซนจากเดนมาร์ก สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ส่วนเมรัชนกอินทนนท์ มือวางอันดับ เจ็ด ของรายการ เอาชนะอนูพามาอุปาดายาจากอินเดีย สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ประเภทหญิงคู่ อันนานันการกับมูนา เบญญาภาเอี่ยมสะอาด เอาชนะคาวิเปรียเซแวมกับซิมรันซิงฮีจากอินเดีย ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ประเภทคู่ผสม เอ็มสุภักจอมเกาะกับมุกออนิชาจงสถาพรพันธ์ชนะหูปังรองกับเฉินซูยินจากมาเลเซีย สองต่อหนึ่ง เกม สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด บาส เดชาพลภูวรานุเคราะห์กับเฟรมสุพิศราเพียวสามพราน คู่มือวางอันดับ หก ของรายการ เอาชนะเดยันเฟอร์ดินานยากับซิติฟาเดียรามัตฮันติจากอินโดนีเซีย สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ขอบคุณภาพจาก Facebook Badminton Association of Thailand สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN